สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการตอบรับคลิปเอ่อหลังๆที่เอเริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ดคลิปเว้าอีกแล้วนะ จ้าเอก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะก็มาอยากมาขอบคุณพี่น้องที่แบบว่า เอ่อให้ความสนับสนุนเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆบ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้าเอก็พยายามแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อมื้อมื้อ weekend ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเอก็พยายาม เอก็พยายามเอ่อตอบคอมเมนต์ให้ครบเนาะจ้าเนาะสิได้บ่มีปัญหา หรือว่าสิได้บ่เป็นดินพอกหางหมูไปเนาะจ้าเอก็พยายามแล้ว ตอบทันอยู่ดีใจมากเลยแบบ โอ้ย สัญญากับเจ้าของว่า สัญญากับเจ้าของว่าถ้าตอบคอมเมนต์บ่แล้ว เอก็สิบ่ลงคลิปใหม่เนาะจ้ะเพราะว่ามันสิเป็นแบบว่า มันสิแบบว่าเฮ็ดให้เอรู้สึกว่าเหมือนกับเพื่อนๆมาแล้วเอบ่มีเวลาไปหาจั่งซี้นะ แต่ก็ให้ความสำคัญทุกคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะเอ่อมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นเอ่อเป็นมื้อที่เอจะไป ไปโรงเรียนนี่ล่ะก็ขับรถสิไปโรงเรียน แต่ว่าบัดนี้ทางโรงเรียนเขามีกิจกรรมเนาะที่จริงมื้อนี้ก็อากาศหนาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าพอดีเออุ่นอุ่นรถไว้แล้วนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเสื้อกันหนาวกองอยู่ทางหลัง อ่ามาเว้าเรื่องโรงเรียนก่อนโรงเรียนกะเขาก็พาเฮ็ดกิจกรรม คุณครูพาเฮ็ดกิจกรรมเนาะก็จะแบบว่า เอ่อจะไปเยี่ยมชม เอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะ พิพิธภัณฑ์ จะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งก็ขับรถไปไกลเติบอยู่ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลย เอ่อออกมาแล้วกะสิพาแวะ เอ่อป่าคะน้านิดนึงเนาะจ้ะเนาะก็เป็นคลิปมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปรวมไป เพราะว่าบ่ได้บ่ได้มีเทคนิคในการจะมาเล่ามาหยังก็สิพยายาม หาหลาย ๆ อย่างมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ <coughs> เพราะว่าช่องเอบ่ได้มีบ่มีเอ่อบ่มีคอนเทนต์หยังเอก็ใช้ชีวิตไปเอพาเบิ่งว่าเออมื้อมื้อหนึ่งเอเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็ก็สิพาเบิ่งประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ชีวิตในต่างแดน <coughs> เนาะจ้ะก็สิหลายอย่างพี่น้อง เอ่อบ่ว่าสิเป็นเรื่องอากาศ เรื่อง เอ่อ เอ่อเรื่องเงินเงินทองทองระหว่างระหว่างเอ่อเจ้าของที่ย้ายมาอยู่ใหม่โดยที่แบบว่าอาจจะบ่ได้ใช้เงินหรืออิหยังเต็มที่ เพราะว่าบ่ได้มีรายได้เองจั่งซี้ก็มี เดี๋ยวเอจะเอจะพยายามเอ่อเฮ็ดคลิปเว้าให้ฟัง หลายๆแง่หลายๆมุมนะจ๊ะเนาะเป็นคลิปในแนวทางของเอเองเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เฮาก็จะแวะเบิ่งเอ่อ ป่าคะน้า สักน้อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเอก็สิพาไป เที่ยวเอ่อ พิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะเนาะ รอชมเลยจ้า นี่แหละจ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้ายนี่ ก็สิไปป่าคะน้าเฮาจ้ะ ก็ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเจ็ดโมงกว่าแล้ว มีน้องกระต่ายแล่นข้ามถนนเจ็ดโมงโมงเจ็ดโมงกว่าแล้ว เอ่อ กะสิมืดๆประมาณนี้เนาะจ้ามื้อนี้แดดแดดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้าเนาะ ซึ่งบางมื้อ บางมื้อถ้าแดดดีก็แจ้งจ่างป่างแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เอ่อเวลายุโรปเปลี่ยนไปเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนเอ่อไป เอ่อไปล่วงหน้าชั่วโมงหนึ่ง หมายถึงว่ามื้อคืนวันศุกร์เอ้ยคืนวันเสาร์ จาก ตีสองข้ามไปตีสามเลย เพราะฉะนั้นก็เลื่อนไปชั่วโมงหนึ่งก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่จ้าฮอดแล้วป่าคะน้าเดี๋ยวเอพาจอดรถชมนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมนิดนึงก่อนที่จะไปโรงเรียนกันนะจ๊ะ ป่าคะน้าของเรา ของเราว่าสั่น นี่พี่น้องคะน้ากำลังเป็นดอก สวยมากเลย แต่เอบ่กล้าเก็บเอย่านก็เจ้าฉีดยาเนาะพี่น้องพูนเป็นดง เป็นดงเลยจ้า ป่าคะน้า มีแต่งามๆพี่น้องกำลังเป็นดอก แต่เอบ่กล้าเก็บดอก <laughs> มาเบิงซื่อๆพามาเบิง ดอกสวยๆเลยพี่น้อง เป็นกอเป็นกอเลยจ้ะ เป็นดงเลย แห้งมากเลยบ่มีฝนพี่น้อง เป็นได แห้งแล้งมากเบิ่งเอา แต่ว่ายอดเลานี่งามเลยอ้วนรั่วอยู่พี่น้องนะ ยอดกำลังเป็นดอก ป่าคะน้าดงคะน้าน่ะพี่น้อง เป็นดงเลยจ้ะ กะแค่มาถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้พระอาทิตย์บ่มี พระอาทิตย์ไม่มี <laughs> พาไปเบิ่งก็สิประมาณนี้พี่น้อง กำลังเป็นดอกงามๆเลยจ้ะ เป็นดงพุ่นน่ะ หลายคัก เป็นดงเลย สวยมาก แต่ว่าเอบ่ได้มาเก็บเพราะว่าเออเอคิดว่าเจ้าของก็จะอาจจะฉีดยาหรือเปล่าอันนี้เอบ่รู้และเอก็คงบ่เก็บกิน แต่ว่าพามาเบิงเป็นเอ่อเป็นวิวให้เบิงนะจ๊ะสวยมาก อากาศหนาวพี่น้อง แต่ว่าเอบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวขนลุกขนพอง เป็นดง เป็นดงเลยนี่ ดอกกำลังเป็นดอกเลยพี่น้องกำลังเป็นดอกเลยจ้ะมื้อนี้ก็สิพาไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะเนาะจังใดเดี๋ยว มื้อไหนพามาแวะชมเอ่อเอ่อเอ่อ บรรยากาศใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เอจะไปรับพี่นี่นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือป่า เอ่อ มันมีหลายจุดอยู่ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเหมาะที่มีหม่องจอดรถนะ เอก็เลยเลือกตรงนี้ที่จะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ยังกลับมาหากันนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า